ชแวบแฮปแฮป สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆที่น่ารักชาว เอฟ ซี ของ พี พี นะจ๊ะ วันนี้อยู่กับน้อง โดโด้นะครับผม แหมไหว้สวยซะด้วย วันนี้น้องเอ๊กับน้องเจมส์ติดถ่ายละครนะฮะ เลยมีรถเข้าใหม่มาก็รีบนำมาฝาก เอฟ ซี กันเลยนะจ๊ะที่รักก่อนรับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งอยู่ที่ ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับพระรามสองไม่ใกล้ไม่ไกลนะจ๊ะแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้ วันนี้บอกเลยว่ามี Toyota Vios แต่ราคาจะเท่าสามห่วงนะเพื่อนๆรับไปเลยนะจ๊ะบอกเลยคันนี้ว่าหลักหมื่นตุยๆนะครับ เป็น Toyota Vios ปี สองพันห้า นะเพื่อนๆนะ คันนี้บอกเลยเป็น หนึ่งจุดห้า อี ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมล้อแม็กสวยๆดิสเบรกสี่ล้อนะจ๊ะถ้าเป็นตัว E เห็นไหม นี่ไม่ใช่ตัว J นะครับแล้วกระจกปรับข้างก็เป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น หนึ่งจุดห้า อี แล้วนะครับระบบเกียร์เนี่ยนะครับน้องโดยังเข้าวัดเข้าวาด้วยนะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมะด้วยฮะเข้าวัดเข้าวาเกียร์ธรรมดาครับผม คนเดียวก็เล่นนะไม่สนนะวันนี้ฮะคนเดียวก็เล่นครับ สวยนะเพื่อนๆริ้วรอยก็มีบ้างนะ เล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ ยอมๆกันไปนะครับ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมไม่ใช่เพลงกระจังหน้าสวยๆนะนี่ฮะก็มีริ้วรอยตรงกันชนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยรวมเดิมบางนะ โอ้โหนี่ไม่ใช่สะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะเอียดนะฮะ สวยนะก็โอเคอ่ะเพื่อนๆคิ้ว สวยขอบกระจกก็ยังไม่ได้น่าเกลียดหลังคาก็ เดิมๆนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำนะเพื่อนๆนะขอดูภายในหน่อยครับน้องโด้ครับ อย่าลืมนะฮะรุ่นนี้เกียร์เข้าวัดได้นะฮะเกียร์ธรรมะฮะ ครับผมเล่นสองรอบนะขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อย บอกเลยว่าเสียงนี่นุ่ม ละมุนลิ้นละมุนหูอย่างมากๆเลยนะฮะแผงข้างประตูสวยงาม มีเครื่องเสียงด้วยนะ ก็ดังประมาณหนึ่งนะครับผมเปิดฟังแล้วนะครับ สวิตช์กระจกนะครับแล้วก็นี่ฮะ โรบินสันล็อกครับยังใช้ได้อยู่เลยนะฮะ เซ็นทรัลนะเซ็นทรัลไม่ไปรถติดนะฮะพระรามสองนี่ครับ เบาะก็มาอยู่ กับ <laughs> กำมะหยี่ก็ยังไม่ขาดนะเพื่อนๆนะ พวงมาลัยก็แต่งมานะครับ รถ Vios นะฮะแต่ว่าโลโก้มิซูมาใส่น้ำตาจะไหล นี่ครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะกุญแจมีรีโมทด้วยนะเพื่อนๆนะสองดอกเลยปะเนี่ย ขอดูหน่อยโอ้ยสองชุดเลยเพื่อนๆ รับไปเลยนะฮะ เอาปิดไงเนี่ยกดมาทำไมเนี่ย โอเคนี่ฮะ สวยๆคอนโซลคอนโซลเรียบร้อยนะ มาเยอะไหม สองแสนหนึ่งไม่เท่าไหร่พอได้แล้วจ้าที่รัก ไปฝั่งนู้นกัน นี่ฮะมีสปอยเลอร์ให้ด้วย ครับผมนี่ฮะดินไม่ค่อยดี ไล่ฝ้าหลังนะยังใช้งานได้นะครับฟิล์มเฟิร์มก็พอได้ นะครับ เนี่ยก็ยังดีนะหลังหลังคา รถก็ถือว่าสวยนะนี่ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับแผงประตูข้างก็สวยสะอาดนะ ลำโพงก็โอเคเครื่องดีนะเงียบกริบเลยน้ำไม่ดันควันไม่ไหล คอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้เปิดได้ไหมเนี่ยน้องโดเปิดพี่ฟังหน่อยสิเป็นบลูทูธป่ะเนี่ย นี่ครับหัวเกียร์นะครับเป็นมีเนียมด้วยนะครับ ขอเปิดให้พี่ฟังหน่อยสิ ยี่ห้อ เคเวล <laughs> ใช่ไหมอ่านแบบนี้วะ
เกียวล่า
ได้อยู่ฮะ เห็นบอกว่ามีต่ออะไรมาด้วยสักอย่างนะเหมือนมีกล่องอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอ้มีแอบซิ่งด้วยเพื่อนๆ แม่คลาสสิกจริงๆกันเลยทีเดียวเชียว มาดูสองแถวหน่อย แผงประตูสวยสะอาด นะครับอ้าวเบาะหน้าเป็นกำมะหยี่แล้วข้างหลังทำไมมันเป็นอย่างนี้อ๋อพี่ยูพูดมาปะเนี่ย สงสัยกวนแล้วนะ ได้อยู่นะครับแต่เบาะเดิมเสาเสาเดิมนะเพื่อนๆนะ รถเดิมนะไม่มีชนหนักจมน้ำ ปาห้องเครื่องเลยดีกว่า ภาษีสองห้าหกเจ็ดยังไม่ขาดนะเพื่อนๆนะขอฟังเสียง ฝากระโปรงโอ้โห นี่ใครเอาจานมาโยนใส่วะเนี่ยดังแป้งแป้งแป้งเลยเนี่ยเปิดให้พี่ดูหน่อย ห้องเครื่องก็ยังสวยอยู่นะดู คานหน้าก็สวยสะอาดสติกเกอร์ก็ยังเดิมๆนะเพื่อนๆ นี่ฮะคานหน้าแค่ซียาวๆแล้วก็ยังไม่มี ผุพังแต่อย่างใดนะ นี่ฮะ นี่รถซูเปอร์แมนไม่ได้มีตัว เอส ด้วย
ไม่ใช่ครับพี่ปลอดปลอดภัย
ปลอดภัยใช่ไหมนี่แผ่นเพจก็ยังมีอยู่ครบนะ ครับหลังเครื่องนะท้ายเครื่องหัวโช้คก็ยังเดิม เครื่องก็ยังเดินดีอยู่นะ เงียบๆนี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะมาหมาดๆเลยนะเพื่อนๆ เกือบๆเลยนะ หมาดๆเกือบๆแห้ง อ่ะโต้ขอบคุณมากปิดฝากระโปรง มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋าเพื่อนๆจ๋า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ดิสเบรกสี่ล้อนะปีสองพันห้ามีท่ออีกใบหนึ่ง ล้อแม็กสวยๆนะครับผม คันนี้เท่าไหร่ดีอ้าวไม่มีใครอยู่เลยวันนี้ แอบมองเธออยู่นะแจ๊ะ ช่วงนี้ฝนตกนะเพื่อนๆนะ สนามบอลเราก็รอหน่อยนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหเจอแฉะไปหมดเลยนะครับแต่ใกล้ความจริงแล้วนะฮะไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้าแล้วได้เล่นแน่นอน ดูคันนี้ก่อน Toyota Vios ของเราปีสองพันห้านะครับ นะครับเกียร์ธรรมะด้วยนะครับไม่ใช่เกียร์ธรรมะธรรมดานะครับเกียร์ธรรมะแล้วก็ธรรมโมด้วย <laughs> คันนี้เอาไปเลยเพื่อนๆราคานี่บอกเลยแทบจะเทียบเท่าสามห่วงเลยนะครั้งที่แล้วสามห่วงขายไปห้าหมื่นเก้าเลยคันนี้เอาไปแค่ หกหมื่น เจ็ดพันบาทพอจ้าส่งทั่วไทยจ้าตึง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 